ได้ประเด็นสู้พี่สู้
ตายดีสัตว์
ผู้ชาย
ตายชิวเวยชิวเวยชิวชิวชิวจับชิวจับ
พี่ดูทวิตดี้มาอยู่บนเนินเห็นไหมเขากังหันอ่ะ
อันนั้นมัน JK ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มิดฟิลด์เห็นปะ
มันรวมอยู่ที่บ้านไหนหรือเปล่า
มันอยู่ถนนบ้านเลยนะ
กังหันตรงไหนเนี่ย
มันถนนบ้านเลยนะกังหัน
มันกังหันตรงไหนวะกูอยากรู้อ่ะ
มันน่าจะภาพซ้อน
ใครมันโลกหรือเปล่าเนี่ย มีคนโลกหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อมันกำลังจะสื่อว่ามันอยู่บนรถแล้วเขาเนี่ยมันกำลังจะมา
กำลังจะออกจากบ้านใช่ปะ
ไม่ ไอ้บัสมันจะโลกทำไมไม่เข้าใจ
ไม่ได้โลกหา
ไอพี
ดุ้งเลยเฮีย
ไม่กูทำไมมันกระตุกจังวะ
มุมร้อยฝั่งมัน
เออว่ะล็อก IPH ใช่ ของกูล็อกไปก็เท่านั้นอ่ะ
พี่เลขเดิมพี่เขายังเลขเดิมอยู่132พี่ พี่เลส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 เลขเดิมพี่132พี่132
ไอเสียจะไปบอกลุงไม่เสีย
บัมบอกนะอย่างเงี้ยถ้าอยู่อย่างเงี้ยโดนบัมบอกนะ
ไอเสีย
ลองมันบัมมึงตกน้ำนะเหี้ย
อ้าวอ้าวอ้าว เออ อันนี้คันนี้เจ้ากี่เอ๋อครับเนี่ย
เฮียอะไรแค่ไม่ตายหาก็พอ
เอาเอ๋อน้อย
ไม่เห็นแหลกหรือว่าลื่น
มันไม่ใช่แรมซี่นะ
คอมลื่นว่ะ
เอางี้คอมจากอะไรดีกว่า
ไอเสีย
I have CPU
I have CPU เลย
พี่บอลผมว่าพี่กับผมสลับของมันก็ดีนะพี่
เซียยูเซียยูเซียยูในหัวเต่าเนี่ยเซียยู
ไปเบิกสิไปเบิก
บอกว่าโดนไล่อยู่
มานะมานะมานะ
เปาอยู่ไหนวะเปา
เต็มบบนะวันนี้เต็มบบเต็มบบ
เปา
ให้มึงฟังเพื่อนหน่อยเพื่อนโดน
ไอโดน
คิดโดน
ชีสไปแหลมไอ้เหี้ย
อ้าว
ฮัลโหลมันอยู่ทางเข้านะย้ำว่ามันอยู่ทางเข้ามา
เปาไปไหนเปา
อุ้ยแรกแรก แหลกแล้วแหลกแล้ว
รอ
คอมเริ่มมีอาการ
มันชื่อวินอะไรไม่รู้นะไอตัวนั้นอะ
อะไรนะพี่
ไอคนที่โอนไปอะวินสักอย่าง W
มาแล้วนู่นน่ะมึงเห็นป่ะนู่นฝั่งนู่นนู่นนู่น
มาอยู่นู่นนะสติสติสติ
บอสแคส ไม่แคสหรอ
บอสอยู่ปะโอเค
มาสติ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 
มาดิดิ
ฟังไอ้บัสไอ้บัสเป็นคน
มาแล้วมึงฟังนะ วันนี้มึงได้บวกแน่โฟกัสชุบเพื่อนและดันไปเล่นตามสไตล์ตัวเราไม่ต้องกลัว อย่ากลัวรถมันทุบ
เราจะไม่แยกกันเลย
เราจะไม่แยกกันวันนี้เราจะเต็มระบบเหมือนกับวันแรกที่ตี
ฟังนะเราจะเล่นแค่โซนเดียวเราคืนแค่โซนเดียวก่อนแล้วค่อยดันเข้าไป จะไม่แยก
วันนี้เราจะไม่แยกทุกคนเราจะชนะ
มันจะหนีปล่อยมันหนีเลย
วันนี้กูฟังนะวันนี้กูขอสุดเสียงได้ประเด็นสู้ไม่สู้
มาวันนี้มาเดเมสร้านวันนี้
พี่บอลมึงฟังกูพี่บอล มึงเห็นตอนมันลงปะมึงไปตอนที่มันลงเลยเว้ยมันยังไม่ได้ตั้งตัวมึงเชื่อกู
ฟังนะ
ตอนมันลงมึงเอาไปเลยมึงเชื่อกูดิมันไม่ได้ตั้งตัวหรอก
มันลงเราจะวิ่งไปเลยเว้ย
แตก
ยิงมันยิงมันยิงมันเยอะๆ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 ยิงมันเยอะ
ล้อมันพี่ยิงล้อมันหน่อย
พี่บอลเอาไปเลยก็ดีนะพี่ไปเลยก็ดีนะ
จะเล่นฝั่งไหนจะเล่นฝั่งไหน
ขวาไหมขวา
ขวา
รถกูอยู่กลางถนน
ขวานะขวานะไม่แยกนะมึงฟังนะขวา
ไปไปไปเลย
ป้าขอยากันเซอร์หน่อยป้าขอยากันเซอร์หน่อย
อย่าลืมนะพี่รวย
เลข749 749ผมลืม749ป้า
ขวาขวา
ขวาเลยไปอยู่ขวานี่แหละอยู่ขวาไว้
ตายดีสัตว์
แล้วคือแล้ว
เฮียอะไรเฮียมา
ชุบเพื่อนอยู่ชุบอยู่ชุบเลย ชุบโชาชุบโชาชุบโชากันหน่อยกันหน่อยเฮ้ย
เว้ยเอา
ตายมีตัวหนึ่งชุบมีตัวหนึ่งชุบมีตัวหนึ่งชุบอยู่มีตัวหนึ่งชุบอยู่
พี่ทอยผมไม่ตายนะพี่ทอยผม
ผู้ชาย
ตายสัตว์
ผู้ชายไหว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 เพื่อนละคืนเพื่อนละคืนอีเวทคืนอีเวทคืน
ไหวชิวไหวชิววินเวไหวชิวไหวไหวชิวไหวชิวชิวชิวจัดชิวจัด
ชุบพี่จาวินแล้วชุบพี่จาวินชุบพี่จาวินแล้วชุบพี่จาวินแล้วไปเล่นไปเล่นที่เหลือไปเล่น โอเคโอเคที่เหลือไปเล่นที่เหลือไปเล่นปิดตัวชุบปิดตัวชุบปิดตัวชุบด้วย
ชิวจัดชิวจัด
ชุบไปแท็กนะชุบไปแท็กนะชุบไปแท็ก
ชุบพี่แล้วชุบพี่แล้ว
คืนศพทีละนิด
ชุบไปแท็กแล้ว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  พี่ดักตื่นพี่ดักตื่นพี่ไม่ดักตื่นไม่ดักตื่นไม่ดักตื่น
ไม่เรียกไม่เรียกไม่เรียกเราคืนเราคืนเราคืนฟังกูเราคืน
เล่นไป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 
ชุบไปตอนนะชุบไปตอน
ไหวอินเวดไหวอินเวดไหวชิว เพื่อนเยอะๆอินเวดไหวชิว
ตอนตื่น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 
ชุบไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบหรือมินไม่รู้
ไหวชิวไหวชิวจัดท้ายหมดท้ายหมด
ชุบ
เพื่อนอีกเลยเพื่อนอีกเลยเพื่อนไป
ไม่ตายนะผมไม่ตาย
เฮ้ยเราชุบเพื่อนเราคืนแล้วเนี่ย
วินวิน
ชุบพี่พอแล้วชุบพี่พอแล้วชุบพี่พอแล้ว
น้อง น้องมานี่
เราไหวเราไหวเนี่ย
เพื่อนมึงโคเพื่อนเลยไอพี่ทอยมึงกลับไปเล่นตรงกลาง
ไอ้กูไม่ตายเพื่อนเพื่อนมาขวามาขวา
ไปชุบไป
ชุบไปแล้ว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 
ถอยถอยตรงนี้เราไม่ไหวนะ
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
ไอ้ช่วย เดี๋ยวไม่ต่อไปล้นเดี๋ยวไม่เล่นคือศพคือศพชุบเพื่อนคือศพ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายนะไม่ตายนะไม่ตายนะ
เดี๋ยวมัน
หมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้ว
ไม่ตายไม่ตาย
ไปไป
จัด
ยังไม่ชุบ
ชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้ว
บนรถฝั่งนี้ฝั่ง
ไหวชิวไหวชิวอินเวสใจเย็นไหวชิว
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนดีเพื่อน
โหยสัตว์เอ้ยโดนซ้ำ
ชุบพี่มิตรนะชุบพี่มิตรชุบพี่มิตรเล่นไป
โง่จัด
เอาให้หมดเฮียเนี่ย
เฮ้ยฮาคิ
กูจะฮาคิไม่ได้เก่งหรอกโอ้ยส้นตีนไอ้บอสอยู่บนรถไอ้เด็กเฮียเนี่ยเอามาดิมันยิงอยู่บนรถอ่ะ
เดี๋ยวกูชุบฟิวกูชุบฟิวกูชุบฟิว
ผมชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เอ้ยไอ้นี่ได้ปะ
เฮียมันยิงตัวชุบเก็บตัวชุบเอาให้หมดดิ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 เอาให้หมดก่อนเอาให้หมดก่อนแล้วก็กลางคีหลังเอาให้หมดเอาให้หมด
นี่มันทำอะไรนี่มันทำอะไรขายคำเหรอ
เอาให้หมดเอาให้หมด
ขายขับเงียบดีสัตว์
เฮียอะไรล่ะไอ้ตัด
พูดดังๆเหมือนที่มึงเคยพูดไอ้เหี้ยตัวโง่เลยมึงไอ้
อะไร
เล่นลงรถกบหน่อยมาเล่นลงรถกบดิคนที่ว่างมึงมาเล่นลงรถกบดิมึงห่อขึ้นรถรถอยู่ใกล้แล้วห่อขึ้นรถรถอยู่ใกล้แล้วห่อขึ้นรถ
พี่นะมั้งพี่ถอยเอาไปใช่ไหม
ไม่มึงเอาไปเลยเอ้ยกลัว
พี่ถอยไป
ไม่มึงฟังกู
ขึ้นรถเลย
บอกเพื่อนหน่อยขึ้นรถห่อเสร็จแล้วขึ้นรถ
ต้องไหนพี่ต้องไหนพี่
ห่อเสร็จแล้วขึ้นรถห่อเสร็จแล้วขึ้นรถตรงรถตรงนี้
ขึ้นรถเลยเร็วห่อขึ้นรถไปกว่านี้
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเวลาเหลือเยอะเวลาเหลือเวลาเหลือ
เดี๋ยวกูห่อเองหลบดิหลบดิกูห่อให้
หมดเลยเกียร์ตัวเกียร์ตัวหมด
เดี๋ยวกูห่อ
เดี๋ยวผมห่อให้
ใต้เนินยิงให้เพื่อนดิใต้เนินอ่ะ
ใจเย็นเวลาเหลืออยู่เวลาเหลืออยู่เวลาเหลืออยู่
ห่อเสร็จแล้วซ่อมรถขึ้นรถห่อเสร็จแล้วขึ้นซ่อมรถขึ้นรถนะ
แค่เรารอดเยอะมึงใจเย็น
มึงคอยยิงมาดิเนี่ยมึงยิงมา
กลับมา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 
เอามาออกเลยออกเลยออกเลย
เฮ้ยสองตัวที่บ้านมันอ่ะ
เอ็ดอินเวทถอยถอยถอย
รถดิขึ้นรถเฮ้ยคนที่ว่างมึงบอกเพื่อนดิคนที่ว่างอ่ะ
ขึ้นรถ
ที่ว่างเดี๋ยวมันต่อเดี๋ยวมันอีกเดี๋ยวมันอีก
แท็กต้องพูด
ไปออกไปออกไปไป
พูดในวอลแท็ก
ไป
ออกไหมเนี่ยยังไงอ่ะเราความสั่งอยู่